สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Identity V นะครับ วันนี้ตัวที่ผมจะเล่นก็จะเป็นตัวนักสำรวจนะครับ เคิร์ทแฟรงค์นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเล่นนะครับ เราก็จะมาดูความสามารถของตัวละครของตัวนี้กันนะครับ ความสามารถของตัวละครนี้ก็คือ จะใช้หนังสือเดินทางในการย่อส่วนนะครับ ย่อขนาดตัวให้เล็กลงสำหรับนักสำรวจนะครับ ก็จะสามารถย่อส่วนได้ โดยที่ไม่เสียหนังสือเดินทางไปครับ เพราะว่าใช้ได้ไม่จำกัด ไม่เหมือนตัวละครอื่นนะครับ ส่วนสมบัติที่จะต้องหานะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ ที่จะสามารถหาได้ มันก็จะไปซ่อนในแต่ละจุดนะครับ เมื่อเราย่อส่วนแล้วเราก็จะสามารถรู้ว่าตำแหน่งของสมบัติอยู่ที่ไหนครับ แล้วก็จะไปตามทางครับ แล้วเราก็จะสามารถมองเห็นตำแหน่งของ hunter ในระยะ หกสิบ เมตรนะครับ ถ้า hunter ใกล้เราในระยะ หกสิบ เมตร มันก็จะแสดงบอกนะครับ แต่เฉพาะเวลาย่อส่วนเท่านั้นนะครับ ส่วนสมบัติเนี่ย ครั้งหนึ่งที่จะขุดได้ก็จะได้สมบัติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราไปใส่เครื่องปั่นไฟ ก็จะสามารถเร่งการถอดรหัสได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ จะไปปั่นไฟก่อนนะครับ อันนี้ผมจะปั่นแบบปกติก่อนนะครับ เฮ้ย นักบวชหญิง ส่งมาทำไมเนี่ย อยู่ใกล้แค่นี้เอง ไปรับของเพื่อนแล้วครับ โอ้ ไกลมาก แบบนี้ถ้าโดนตีก็สามารถหนีได้อยู่ โอเคครับ ก็ไปหาสมบัติชิ้นแรกกันเลยครับ ก็ไปตามทางที่บอก อยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ด้านหลังเครื่องปั่นไฟ เราจะมาลองดูกันครับ ก็ป๊าบ เร็วปื๊ดเลยครับ แบบนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาปั่นนานนะครับเนี่ย ทีนี้ก็จะเหลืออีกสองอันนะครับ ก็จะไปหาชิ้นต่อไปกันเลยครับ โอ้ ชิ้นที่สองอยู่แถวกลางแมปเลยเนี่ย ดูจากลูกศรที่ชี้ไป โอ้โห สมบัติอยู่ใกล้เครื่องพอดีเลย ถ้า hunter มาในระยะ หกสิบ เมตรนะครับ เวลาเราย่อส่วนนะครับ แล้วก็จะสามารถรู้ว่า hunter เนี่ย อยู่ในระยะแถวๆนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ห่างจากเราไป หกสิบ เมตร ก็จะไม่เห็นนะครับ แต่ก็จะถือว่าดีครับ เพราะว่า hunter ก็จะอยู่ไกล นี่ ไปเลยครับ ครึ่งหนึ่ง เฮ้ย หัวใจเต้น อยู่ไหนเนี่ย เข้ามาใกล้ละ โอ้โห โอ้แจ็คมา แจ็คมา เดี๋ยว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  วางไม้ไปก่อน ย่อส่วน ย่อส่วนก่อน อาจจะเห็น เออ เอ้ย ไม่โดน เอ้ย รับ รับประตูไม่ได้ รับตรงนี้ เออ เอ้ย โอ้ย โดน วางช้าไป เฮ้ย หนีก่อน โอเคครับ ยังดีครับ ที่ออกมาได้ เพื่อนฮิวหน่อย เฮ้ย เห็นเงา น่าจะกำลังเดินมาทางนี้นะครับ หัวใจเต้น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่ เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ โอ้โห อยู่ในระยะ สามสิบ เมตรซะด้วย โอเคครับ เริ่มออกห่างแล้วครับ อยู่ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ เพื่อนฮิวเลย โอเค มีสมบัติอยู่ไกลมาก อ่า ประตูเปิด เดี๋ยวเดี๋ยวย่อส่วนก่อน เดี๋ยว hunter เห็น เห็นปะเนี่ย ไม่น่าจะเห็นละครับ ซ่อนไว้ก่อน เพราะว่ายังอยู่ใน ระยะ โอเค ยังขยายส่วนไปเปิดประตู อ้าว โอ้โห hunter หัวร้อน ยอมแพ้เลย ด่านโบสถ์สีชาติ โอ้โห ด่านนี้ชอบครับ มันมีที่วิ่งครับ วิ่งหาสมบัติ เอาละครับ ได้เวลาของการหาสมบัติแล้วครับ โอ้อยู่ใกล้ๆ โอ้โห สมบัติอยู่ตรงบันได ใครก็ช่างเอาสมบัติมาไว้ตรงนี้เนี่ย โอ้โห แป๊บเดียวเครื่องปั่นไฟเหลือสามเครื่องละ ปั่นกันเร็วจริงๆ เอาละครับ นี่เลยพุ่งเลย แค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับ แล้วก็จะเหลือเพียงแค่สองเครื่องครับ ถ้าปั่นเครื่องนี้เสร็จ โอเคครับ เราจะไปหาชิ้นที่สองกัน โอ้ อันนี้อยู่ไกลอยู่ เฮ้ย ระยะ ทำไมรู้สึกเหมือนเริ่มใกล้ โอ้โห อยู่นี่ เห็นไหมเนี่ย อ๋อ กำลังใช้กระจกอยู่ น่าจะใช้กระจกไล่เพื่อนอยู่ครับ โอ้โห เหลือแค่เครื่องเดียวแล้ว โห เร็วมาก โอ้ย อยู่หลังกำแพง ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็ใกล้เครื่องนะครับ เพื่อน เตรียมเปิดประตูเลย แค่แป๊บเดียวเท่านั้น นี่ เอาละครับ ประตูเปิดแล้วล่ะครับ น่าจะรอดเหมือนกันล่ะครับ เกมนี้ ยังไม่มีใครโดนครับ เกมนี้เราปลอดภัยละ ปลอดภัยหรือเปล่า อย่าเพิ่งมานะ เออเฮ้ย เพื่อนสตันไม้ไปขอบใจมาก โอเค ออกเลยครับ ไม่ต้องสนใจใคร โอ้โห ด่านนี้อีกแล้ว เจอด่านนี้บ่อยมากเลย มีเครื่องปั่นไฟอยู่ติดกันทั้งสองเครื่องเลยนะครับเนี่ย ก็พอปั่นไฟเสร็จก็อาจจะไปปั่นได้เลย แต่ไม่รู้ว่าสมบัติอยู่แถวนั้นหรือเปล่า ก็ต้องไปดูนะครับ โห เพื่อนน็อกไวมากเลยเนี่ย เฮ้ย ดูเหมือนว่าคาวบอยจะดึงเพื่อนออกมาได้นะครับ โอเคครับ ก็ไปหาสมบัติกันเลยนะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวนี้ แต่ไม่ได้อยู่ตรงเครื่องนี้ อยู่เครื่องฝั่งนู้นหรือเปล่า โอ้ มีเครื่องปั่นไฟใกล้กันสามเครื่องเลยเหรอเนี่ย มีเพื่อนปั่นอยู่ครับ เฮ้ย ปั่นใกล้เสร็จแล้วนี่ เพื่อนปั่นไว้นิดนึงแล้วก็เอาไปเลย เพื่อนปั่นเครื่องเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะงั้นที่ผมใช้ไปอ่ะ ก็ใช้ไปแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ มันก็เลยเหลืออีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอามาใช้กับเครื่องนี้ครับ มันเท่ากับว่าเครื่องนี้ก็จะคืบหน้าการถอดรหัสไป ยี่สิบห้า ครับ แต่ที่เหลือก็ต้องปั่นแบบปกตินะครับ เพราะว่ามันหมดแล้ว นักเต้นหญิงน่าจะไม่รอดแล้วครับ ก็อยู่ไม่ไกลเหมือนกันครับ สมบัติชิ้นที่สอง ช่วยเพื่อนทันไหมเนี่ย ช่วยไม่ทันก็ต้องลองไปดูครับ เพราะเหลือแค่ผมคนเดียว ตอนนี้แม่มดสาวก็น็อกไปแล้วครับ จากที่ผมวิ่งไปน่าจะไม่ทันนะครับ ยังไงยังไง โอ้โห นิดเดียวเองครับ โอ้โห ขอโทษทีคาวบอย ช้าไป มัวแต่ไปหาสมบัติ ยังไงครับ แม่มดสาวจะขึ้นเก้าอี้หรือเปล่า อ๋อ ฮิวตัวเองได้ครับ ถ้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราเองก็ไปปั่นไฟเครื่องที่เหลือให้เสร็จ ร้อยหนึ่งพอดี แล้วก็ใส่กับเครื่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เสร็จเลยครับ ก็จะเหลือเครื่องสุดท้าย แต่เครื่องสุดท้ายก็ต้องปั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ฮันเตอร์ฮิวเพื่อนแล้วครับ เพื่อนนักวิ่งแล้วครับ เดี๋ยวผมจะหาทางไปช่วยเพื่อนก่อนครับ แต่เผื่อฉุกเฉินด้วยก็หาหลุมหน่อยแล้วกันครับ เผื่อผมไปช่วยเพื่อนไม่ทัน ผมจะได้รู้ตำแหน่งของหลุม จะได้แบบเตรียมตัวไว้ก่อน น่าจะพอดีเลยนะครับ ไปเพื่อน อือหือ นิดเดียวก็จะไม่ทันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวแตะเครื่องปั่นไฟก่อน เพื่อนฮิวหน่อยไหม เอาหลุมอยู่นี่ พอดีเลยครับ เราอยู่แถวนี้พอดี เพื่อนเองก็เห็นหลุมแล้วเหมือนกัน ก็คือถ้าใครคนใดคนหนึ่งตายก็ จะมาตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้ hunter น่าจะยังไม่รู้ครับว่า เราอยู่แถวนี้กัน เพื่อนน่าจะใกล้ตายแล้วครับ ผมก็เตรียมลงหลุมเลย อุ้มแล้วครับ รอเลย รอเลย ฮันวาร์ปมาไม่ทันหรอก พอตายปุ๊บก็โดดได้เลย กว่าฮันจะมา ถึงจะวาร์ปมาก็ไม่ทันอยู่ดี เอาละครับ ไปแล้วเพื่อน เจอกันนะ hunter โดดแล้ว